มีขนมจีนอบแห้งเราเอามาต้มแค่สิบนาทีค่ะทุกคนก็จะเป็นเส้นขนมจีนเส้นเหนียวนุ่มอร่อยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมานำเสนอ อะไรคะทุกคนวันนี้เราจะมานำเสนอขนมจีนอบแห้งค่ะช่วงวิกฤตโควิดนะคะเราก็ขายออนไลน์ค่ะทุกคนเราก็จะมีขายขนมจีนอบแห้งนะคะแล้วก็สาหร่ายแล้วก็กล้วยอบน้ำผึ้งหลายๆอย่างนะคะนะคะเราเอาลงฝากขายที่สโมสรแล้วก็ตอนเช้ามาเราก็จะทำ ออมเล็ตขายนะคะซึ่งของเราก็จะมีร้านเราจะมีร่วมโครงการคนละครึ่งนะคะลูกค้าทุกท่านที่มาซื้อนะคะก็จะมีการสแกนคนละครึ่งนะคะเพราะว่าของเราได้ร่วมโครงการนะคะวันนี้เราก็จะมารีวิวขนมจีนอบแห้งนะคะเราสั่งมาทั้งหมดห้าสิบชิ้นค่ะเราก็แกะไปบ้างแล้วนะคะแต่เราไม่ได้ไม่ได้ถ่ายตอนแกะเดี๋ยวเราจะมารีวิวทั้งหมดให้นะคะจริงๆขนมจีนอบแห้งมีทั้งหมดสิบสองสีนะคะแต่เราสั่งมาแค่สี่สีค่ะทุกคนมีสีอะไรบ้างนะคะ อันนี้เราแกะแล้วนะคะทั้งหมดห้าสิบชิ้นค่ะ เป็นแบรนด์ของช่อง Family Lifestyle นะคะทุกคน นะคะ เราก็สั่งมาสั่งทีเยอะๆนะคะ แล้วก็จะเป็นสีม่วงนะคะ แล้วก็จะมีสีเหลืองค่ะทุกคน ทั้งหมดสี่สีนะคะเราสั่งมา ซึ่งเราได้ลองดูแล้วนะคะตอนแรกนะคะช่วงแรกๆเราก็สั่งมาสั่งมามาลองดูก่อนว่าขนมจีนอบแห้งของเรานะคะสามารถทำเป็นก๋วยเตี๋ยวขนมจีนได้นะคะเดี๋ยววันหน้าเราจะลองทำเป็นก๋วยเตี๋ยวขนมจีนให้ดูนะคะมีส่วนผสมแล้วก็มีวิธีทำนะคะ เราก็จะ ถ้าเราต้มประมาณ ห้าถึงเจ็ด นาทีนะคะเราสามารถทำเป็น ขนมก๋วยเตี๋ยวขนมจีนได้เลยค่ะอร่อยค่ะทุกคนเดี๋ยววันหน้าเราจะลองทำให้ดูนะคะ ถ้าต้มสิบนาทีขึ้นไปนะคะจะเป็นเส้นขนมจีนเลยค่ะเส้นเขาจะเหนียวนุ่มมากเลยนะคะอร่อยค่ะช่วงวิกฤตโควิดนะคะเราออกไปเปิดร้านก็มีอัตราเสี่ยงสูงเนาะเราก็จะขายออนไลน์นะคะเราก็จะมีกลุ่มกลุ่มหลายๆกลุ่มที่เราส่งเข้าไปโปรโมทโปรโมทสินค้าแล้วก็ขายแล้วก็จัดส่งโดยตรงเลยค่ะทุกคน สาหร่ายของเราก็ขายดีนะคะเดี๋ยวรอบหน้าเราจะมารีวิวสาหร่ายให้ดูนะคะ สาหร่ายนี่เราขายมาก็ตั้งแต่เริ่มโควิดแล้วนะคะ ขนมจีนเนี่ยจะเป็นแบรนด์แรกๆที่ที่เราสั่งสั่งทำมาเลยค่ะ นะคะเป็นแบรนด์แรกๆที่เราสั่งทำเป็นแบรนด์เรานะคะแล้วก็มาขายเส้นเหนียวนุ่มอร่อยค่ะทุกคน รับรองอร่อยแน่ๆนะคะ ไปทำ ก๋วยเตี๋ยวอะค่ะยิ่งอร่อยเลยค่ะทุกคนเดี๋ยววันหน้าเราจะมาทำให้ดูเนาะมาทำเป็นก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวขนมจีนนะคะ เก็บไว้ได้นานเป็นปีเลยนะคะทุกคน เก็บไว้ได้นานมากเลยนะคะเรานึกอยากกินตอนไหนเราก็เอาขึ้นมากินเลยนะคะ อร่อยอร่อยแน่นอน อันนี้มีอย.ผ่านอย.เรียบร้อยนะคะทุกคน มีอย.มีอะไรครบหมดนะคะ ปลอดภัยนะคะปลอดสารนะคะ วันนี้เราก็มารีวิวขนมจีนอบแห้งนะคะวันหน้าเราจะมาทำโชว์เมนูอะไรให้ดูนะคะเกี่ยวกับขนมจีนเดี๋ยวเรามารอดูนะคะใครสนใจก็ทักมาตามเบอร์นี้ได้นะคะทุกคน ทักมาตามเบอร์นะคะ ทักมาตามเบอร์ได้เลยนะคะ วันนี้เรามารีวิวแล้วก็ขายนะคะขนมจีนอบแห้งค่ะทุกคน สนใจก็ทักมานะได้นะคะ ราคาพิเศษราคากันเองค่ะ ช่วงยุควิกฤตโควิดเนาะเราก็อยู่บ้านเราก็ไม่รู้จะทำอะไรเราก็ขายออนไลน์ไปด้วยนะคะเราก็ขายออนไลน์แล้วก็มีตามหน่วยงานราชการต่างๆนะคะเวลาเขาจัดงานอย่างเงี้ยร้านเราจริงๆก็ชื่อร้านเมตตาพาวเวอร์นะคะเราก็จะขายตามเพจตามไลน์อะไรทั่วๆไปนะคะหรือว่าหน่วยหน่วยงานราชการจัดงานอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเป็นระบบขายออนไลน์ซึ่งที่ผ่านมาเราก็จะขายงานของศูนย์ศิลปาชีพนะคะเราก็ขายมาค่ะก่อนหน้านั้นนะคะของศูนย์ศิลปาชีพนะคะซึ่งเขาจัดงานนะคะแล้วก็ล่าสุดก็จะเป็นงานของสภากาชาดของสภากาชาดไทยจัดงานขึ้นนะคะเป็นงานประจำปีค่ะก็คืองานกาชาดนั่นเองนะคะจัดเสร็จไป ไม่นานนี้เองค่ะเมื่อเดือนที่แล้วนะคะทุกคนถือว่าเราก็พอพยุงแล้วก็อยู่ได้นะคะการขายของเราปีนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะคะ ส่วนส่วนหลังหมดจากงานกาชาดนะคะลูกค้าเก่าเราเขาก็สั่งมาเรื่อยๆนะคะของเราเป็นร้านดอกไม้แต่ตอนนี้ของเราไม่ใช่มีแค่ร้านดอกไม้นะคะทุกคนของเรามีร้านขนมจีนอบแห้งรวมด้วยนะคะแล้วก็สาหร่าย สาหร่ายนะคะแล้วก็กล้วยอบน้ำผึ้งนะคะแล้วก็จะมีถั่วทอดกรอบนะคะอันนี้ถ้าส่วนของสาหร่ายแล้วก็กล้วยอบน้ำผึ้งถั่วเนี่ยเราจะลงร้านสวัสดิการนะคะ ส่วนขนมจีนนะคะ เราก็ลงบ้างแล้วก็ขายออนไลน์บ้างเป็นบางส่วนนะคะ ซึ่งโดยหลักของเราแล้วจะขายดอกไม้นะคะทุกคนขายออนไลน์ ขายดอกไม้ก็พอได้ค่ะทุกวันนี้นะคะ ลูกค้าประจำของเราก็สั่งมาเรื่อยๆนะคะ วันนี้เราก็เพิ่งกลับจากส่งดอกไม้ค่ะทุกคน ก็ไม่มีอะไรมากเนาะวันนี้ก็มารีวิวขนมจีนนะคะเผื่อเพื่อนๆทุกคนสนใจนะคะทักมานะคะ ราคากันเองค่ะทุกคน เผื่อเพื่อนๆทุกคนสนใจ อยากได้ขนมจีนแบบอยากกินตอนไหนก็เออทำกินเนาะเราไม่ต้องรอว่าต้องไปซื้อตลาดหรืออะไรนะคะ อยากกินเออนึกอยากกินก็เออมีขนมจีนอบแห้งเราเอามาต้มแค่สิบนาทีค่ะทุกคนก็จะเป็นเส้นเหนียวนุ่มอร่อยค่ะทุกคน เส้นเหนียวนุ่มอร่อยมากเลยนะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะเราก็จะมารีวิวเส้นขนมจีนอบแห้งนะคะ แบรนด์ Family Lifestyle นะคะ เป็นน้ำซุปแล้วก็กินอุ้ยอร่อยจริงๆค่ะ อันนี้การันตีได้เลยนะคะ แล้วแล้วก็มีออยเรียบร้อยนะคะ ทุกคน ปราศจากสารกันเปื้อนหรืออะไรต่างๆนะคะ กินแล้วปลอดภัยนะคะ ไม่เป็นอันตรายนะคะ แล้วก็เก็บไว้นานได้นะคะ ตามนี้เลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ถ้ายังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ สนใจก็อย่าลืมทักมานะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะว่าคลิปหน้าเราจะทำอะไรเนาะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ